นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยถึงประเด็นการเก็บเงินจากโรงกลั่นน้ำมัน ว่าตัวเลขกระทรวงพลังงานที่มีการเผยแพร่เป็นตัวเลขประมาณการของแต่ละโรงกลั่นที่มีค่าการกลั่นที่แตกต่างกันไป หากคำนวณเป็นค่ากลางๆไว้ย้อนหลัง 10 ปีช่วงก่อนโควิดค่าการกลั่นอยู่ประมาณ 2 บาทต่อลิตร แต่เมื่อเกิดโควิดลดลงเหลือไม่ถึง 1 บาทโรงกลั่นก็ไม่ได้กำไรเพราะยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งรัฐบาลไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือเพราะเป็นธุรกิจเสรีถือเป็นภาระของโรงกลั่นที่ต้องดูแลเอง อย่างไรก็ตามเมื่อกำลังการผลิตสูงขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันสูงขึ้นสิ่งที่เป็นประเด็นคือคนบางกลุ่มมีการคำนวณตัวเลขระดับ 8-9 บาทต่อลิตรไม่ทราบว่าใช้วิธีการคำนวณแบบไหนซึ่งกระทรวงพลังงานได้คำนวณค่าเฉลี่ย 6 เดือนของปี 65 อยู่ที่ 3 บาทต่อลิตร จึงอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นลักษณะที่โรงกลั่นมาปล้นหรือรัฐบาลไม่ได้กำกับดูแล อยากให้รู้ว่าโรงกลั่นมีส่วนช่วยเสริมความมั่นคงให้กับประเทศไทยนั้นเช่นน้ำมันดิบที่นำเข้ามาใช้ประโยชน์โดยตรงไม่ได้ดังนั้นหากไม่มีการกลั่นน้ำมันจะต้องนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปทั้งหมดเชื่อว่าราคาจะแพงกว่าปัจจุบันที่ซื้อจากโรงกลั่นเพราะต้องแย่งกันซื้อบวกค่าขนส่งค่าปรับคุณภาพรวมถึงปริมาณสำรองน้ำมันจะอยู่แค่หลัก10วันไม่ถึงระดับกว่า60วันในปัจจุบัน หากมีปัญหาระหว่างประเทศเกิดขึ้นประเทศไทยจะขาดน้ำมันทันที ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา2ปีที่เกิดโควิดรัฐบาลได้เข้าไปดูแลด้านราคาพลังงานให้กับประชาชน 26,903 ล้านบาทเช่นตรึงราคาดีเซลจากลิตรละ30บาทมาถึงลิตรละ35บาท ปัจจุบันราคาจริงอยู่ที่ลิตรละ45บาทใช้เงินเดือนละ 20,000 ล้านบาทซึ่งส่งผลให้สถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคาดว่าสิ้นเดือนมิถุนายน 2565 จะติดลบที่ 100,000 ล้านบาทรวมถึงพยุงราคาก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้าที่ล้วนแล้วแต่มีราคาสูงขึ้นแต่รัฐบาลได้ประคับประคองค่อยๆปรับขึ้นและการคงราคาก๊าซ NGV เพื่อให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานเพื่อผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ซึ่งหากประหยัดพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน 10% จะช่วยประหยัดเงินรวมกันกว่า 200,000 ล้านบาทเพียง 1 ปีจะเท่ากับเงินที่รัฐบาลสนับสนุนไป 2 ปีถือเป็นความคุ้มค่าที่น่าทำอยากจะให้เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนโดยส่วนราชการของกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการประหยัดพลังงานตั้งเป้าหมายลดลงที่ 20%